เฝ้าระวัง ร่องน้ำลึกนันไกญี่ปุ่น เสี่ยง 80% เกิดอภิมหาแผ่นดินไหวใหญ่ใน 30 ปีนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นคาดการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ระดับมหึมา โอกาสเกิดสูงถึง 80% ภายใน 30 ปีนี้ ประมาณตัวเลขผู้เสียชีวิตเกือบ 300,000 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ สำนักข่าวรอยเตอร์ ได้รายงานกรณีการคาดการณ์ของรัฐบาลญี่ปุ่น ภายหลังจากทีมผู้เชี่ยวชาญได้ประเมิน และเตรียมรับมือเกี่ยวกับการเกิดอภิมหาแผ่นดินไหวนันไก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่บริเวณร่องลึกนันไก นอกชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ความรุนแรงอาจจะสูงถึงระดับ 9 สามารถทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิครั้งเลวร้าย และคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากถึงเกือบ 300,000 ราย รายงานของสื่อท้องถิ่นได้เผยว่า เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา คณะผู้เชี่ยวชาญของประเทศญี่ปุ่น ได้เผยข้อมูลการประมาณการระบุว่า ภายในระยะเวลา 30 ปีนี้ มีโอกาสสูงถึง 80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงระดับ 8-9 แมกนิจูด ที่บริเวณร่องลึกนันไก ตามมาด้วยคลื่นยักษ์สึนามิที่อาจมีความสูงได้ถึง 34 เมตร และทำให้ต้องอพยพผู้คนมากถึง 1.23 ล้านคน ร่องลึกนันไกนี้ เป็นแนวร่องน้ำลึกใต้ทะเล ที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศญี่ปุ่น ทอดยาวเป็นระยะทางประมาณ 900 กิโลเมตร มีความลึกประมาณ 4,000 เมตร อยู่ในเขตมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก โดยแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกกำลังเคลื่อนตัวลงใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเซีย แรงกดทับที่สะสมกันอาจจะส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ในรอบ1ใน100ถึง150 ปี จากการคำนวณความรุนแรงของแผ่นดินไหว ความสูงของสึนามิ และพื้นที่น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้น คาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากถึง 289,000 ราย โดยสาเหตุหลักมาจากคลื่นสึนามิ และอาคารบ้านเรือนถล่มราว 2.35 ล้านหลัง สถานการณ์เลวร้ายที่สุดคือ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูหนาวตอนกลางดึกของเช้าตรู่ โดยมีลมพัดแรง 8 เมตรต่อวินาที และผู้คนไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการอพยพ รายงานคาดการณ์ว่า แผ่นดินไหวใหญ่ที่ร่องลึกนันไก จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นมูลค่ามหาศาลถึง 292.2 ล้านล้านเยน หรือราวประมาณ 68 ล้านล้านบาท รัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกคำแนะนำเรื่องแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่ร่องลึกนันไกเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว หลังจากเกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.1 ขึ้นที่บริเวณขอบของร่องลึกดังกล่าว โดยตัวเลขที่ประมาณการก่อนหน้านี้จากเมื่อปี 2555 ถึง 2556 ระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตอาจจะอยู่ที่ 323,000 ราย และจำนวนอาคารบ้านเรือนที่จะถูกทำลายจะอยู่ที่ 2.38 ล้านหลัง อย่างไรก็ดี จากรายงานล่าสุดนี้ตัวเลขได้ลดลงมา เนื่องจากจำนวนสิ่งปลูกสร้างเสริมกำลังป้องกันแผ่นดินไหวมีอัตราเพิ่มขึ้น รวมถึงการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการอพยพผู้ประสบภัยจากคลื่นสึนามิ และการดำเนินการฝึกซ้อมป้องกันภัยพิบัติที่เพิ่มขึ้นมากถึง 86% จึงอาจช่วยลดความเสียหายที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ ประเทศญี่ปุ่นเคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เมื่อปี 2554 แผ่นดินไหวนอกชายฝั่งทางตะวันออก ความรุนแรงระดับ 9 ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่ม และสร้างความเสียหายต่อโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ เป็นเหตุให้เตาปฏิกรณ์หลอมละลาย โดยเหตุการณ์ครั้งนั้น ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 15,000 ราย ร่องลึกนันไกเป็นจุดที่ถูกจับตาว่ามีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่และรุนแรงมาก ขนาดที่เรียกได้ว่าเป็นอภิมหาแผ่นดินไหวในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งจะมาพร้อมกับภัยพิบัติอื่นๆที่ตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสึนามิ อาคารพังถล่ม หรืออาจถึงขั้นทำให้เกิดไฟไหม้กินพื้นที่เป็นวงกว้าง แม้จะมีการคาดการณ์ว่ามหันตภัยรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นในอีก 30 ปีข้างหน้า แต่ปัจจุบันรัฐบาลญี่ปุ่นมีคณะทำงานเพื่อเฝ้าระวังแผ่นดินไหวขนาดใหญ่บริเวณร่องลึกนันไก เพื่อจับตาความเคลื่อนไหวและประเมินผลกระทบ ที่สำคัญคือการวางแผนเตรียมรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น โดยมีการจัดทำระบบข้อมูลและประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2019 ทั้งยังชี้แจงต่อประชาชนอย่างชัดเจนว่าจะเผยแพร่ข้อมูลที่จำเป็นเมื่อมีโอกาสสูงที่จะเกิดแผ่นดินไหวในบริเวณดังกล่าว รัฐบาลญี่ปุ่นย้ำว่าที่มีการเตรียมการแบบนี้ไม่ได้ต้องการให้ประชาชนตื่นตระหนก เพียงแต่อยากให้ตื่นตัวและเตรียมพร้อมเพื่อลดความสูญเสียให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด ในส่วนของอาจารย์โอเล่ก็ได้ทำนายเตือนภัยเกี่ยวกับร่องลึกนันไกไว้เหมือนกันค่ะ ท่านจะว่าอย่างไรบ้าง เราไปรับชมกันค่ะ
และสิ่งที่น่าจับตาสำหรับ2ปีนี้ที่จะเกิดขึ้นหรือใกล้ๆเคียงนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นเนี้ยอาจารย์
ใช่ครับ
เรื่องของ
แผ่นดินไหว
เหมือนที่เขามีประกาศเตือนออกมาล่าสุดนี้ถูกต้องไหมคะ
ที่เป็น ใช่ครับ ตรงนี้น่ากลัวที่สุดที่จะต้องรับมือเกี่ยวกับคนเพราะว่าภัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าดินฟ้าอากาศเรายัง เรายังพอเดาได้พอพยากรณ์ได้แต่ไอสิ่งที่มันอยู่ใต้บาดาลหรือใต้ดินใต้โลกเนี่ย มนุษย์เนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้เลย นี่คือสิ่งที่ลี้ลับและใกล้ตัวมากที่สุด นะฮะและวันนี้มันได้สำแดงออกมาให้เราได้ตื่นตัวตื่นรู้แล้วว่า มีจริงคือแผ่นดินไหว
ค่ะ เหมือนอะไรที่ไม่เคยเกิดมันอาจจะเกิดขึ้นมาอย่างประเทศไทยของเราล่าสุดเรื่องของแผ่นดินไหวอะไรแบบนี้ทีนี้
ใช่ครับ
อย่างไรก็ตามเพจ Mid Earth แหล่งรวมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์โลกและธรณีวิทยา จากศาสตราจารย์สันติภัยหลบลี้ อาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้อธิบายความเป็นอยู่ของร่องลึกนันไกว่าแด่สายเที่ยวญี่ปุ่นและเมืองต่างๆที่ควรเตรียมตัวเรื่องแผ่นดินไหวใหญ่ หากต้องไปเยือนประเมินแล้วสรุปว่ามีโอกาส 80% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด 7-9 ภายใน 30 ปีนี้ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นประเมินไว้หมดแล้วว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ตรงไหนจะโดนบ้างทั้งแรงสั่นและสึนามิไม่ได้แจ้งให้กลัวแต่อยากให้คนไทยเตรียมตัวเวลาไปเที่ยวเจ้าถิ่นญี่ปุ่นเขาเตรียมตัวมาอย่างดีแต่เราต่างถิ่นถ้าเข้าไปเที่ยวช่วงเกิดภัยอาจจะอพยพไม่เก่งเท่าพวกเขาเตรียมตัวไว้ถ้าจะต้องไป ลิสต์ชื่อเมืองสีแดงเสี่ยงมากและสีเหลืองเสี่ยงปานกลางมาให้ก็ประมวลจากข้อมูลที่รัฐบาลญี่ปุ่นทำไว้ที่โชว์ในโพสต์นี้10เมืองสีแดงได้แก่และ19เมืองสีเหลืองได้แก่ ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.สันติได้กล่าวสรุปไว้ว่าเอาเป็นว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนเดิมแต่จะไม่ค้างคืนเมืองสีแดงและไม่อยู่ใกล้ทะเลนานเกิน กินซูชิแล้วก็ออกทั้งเมืองสีแดงและเมืองสีเหลืองถ้าเลือกได้ก็ไม่นอนค้างคืนหรือถ้าจำเป็นต้องนอนก็ไม่นอนตึกสูงจะหนีลำบากฝากไว้ให้เป็นข้อมูลสายเที่ยวญี่ปุ่นยังยืนยันว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนเดิมถ้ามีตังพอเพราะแผ่นดินไหวไม่ได้มีไว้ให้หนีแต่มีไว้เพื่อทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะและขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ